สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตการเสียบยอดโกสนนะครับ พันธุ์สวยงามนะครับ บนยอดโกสนพันธุ์อื่นๆนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำเสียบยอดเนี่ยผมจะตัดเป็นท่อนๆนะครับ ยอดของโกสนสวยงาม ตัดเป็นท่อนๆเพื่อมาเสียบนะครับ เป็นการประหยัดต้นพันธุ์นะครับ ให้ได้ต้นสวยงามหลายต้นนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ก็ 26 วันนะครับที่เสียบไปนะครับ ผมว่าน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ จะเอาออกมาดูนะครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้น่าจะติดนะครับ ยอดแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ยอดนี้ ถ้ามียอดใหม่จะเริ่มเติบโตขึ้นมานี่คือติดแน่นอนละครับ แบบนี้1ต้นแล้วนะครับ จะดูว่าเสียบแบบนี้รอดทุกต้นไหมนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะติดเหมือนกันนะครับ นี่ครับยอดนี้ก็ติดนะครับ เพราะว่าเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นสัญญาณชีพนะครับ ครับ ติดทุกกิ่งนะครับ ไม่เน่านะครับ ไม่เน่าไม่ตายนะครับ สำหรับประโยชน์ของการเสียบยอดนะครับ ก็คือเราจะได้ขยายพันธุ์ต้นพันธุ์ที่สวยงามของเรานี้ ได้เป็นจำนวนหลายต้นได้ไวนะครับ โดยที่มีต้นตอของโกสนพันธุ์พื้นๆนะครับ ที่ ต้นโตและรากแข็งแรงแล้วนะครับ มาเป็นต้นพันธุ์นะครับ พันธุ์นี้ก็เป็นหยาดมณีนะครับ ที่เอามาเสียบนะครับ ก็เสียบไม่ยากนะครับ วิธีการก็ ผมจะใส่ตรงคำอธิบายข้อมูลคลิปนะครับ เป็น ลิงก์ที่กดไปดูวิธีการเสียบนะครับ จะได้ทำกันได้นะครับ ถ้าใครมีต้นใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องการขยายให้ได้จำนวนมากนะครับ ก็สามารถจะตัดชำตอนกิ่งได้นะครับ แต่ถ้า อยากให้ได้จำนวนเยอะๆนะครับ ครับ คือเราตัดเป็นเล็กๆมาเลยนะครับ ตัดความยาวประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ มาเสียบได้เลยนะครับ จากต้นพันธุ์ต้นหนึ่งก็มาได้เป็น4ต้นแบบนี้ครับ ใครต้องการสอบถามหรือพูดคุยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ